สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tier List Memory of Chaos Patch 1.0 ของเกม Honkai Star Rail นะ ก็ tier list นี้จะเป็น tier ของ Memory of Chaos เท่านั้นนะครับ ไม่ได้อิงจากความเก่งโดยรวมของตัวละครนะ แล้วสำหรับคนที่งงว่า Memory of Chaos คืออะไร มันก็จะคล้ายๆเหมือน Spiral Abyss ของ Genshin หรือก็คือเป็นคอนเทนต์เป็นโหมดที่ยากที่สุดของเกมนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด 10 ชั้นนะ ในตอนนี้ผมก็เล่นจบทั้ง 10 ชั้นแล้วแบบทุลักทุเลได้แค่ห้องละ 1 ดาวนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณเหล่า waifu เหล่า husbando ที่ช่วยแบก ขอบคุณ ING ที่ไม่ให้มอนมันไปตีตัวบางๆซ้ำๆ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ร้าน PowerPay พูดตรงๆเลยว่าถ้าผมไม่เติมเลยสักบาทเนี่ย คงจะอีกนานมากๆกว่าจะจบชั้น 10 ได้นะ ก็ต้องขอบคุณทางร้านนะครับที่ช่วยผมประหยัดเงิน ใครที่อยากจะเปิดหาตัวละครที่ชอบเปิดหา Light Cone อะไรต่างๆ ก็แนะนำเติมผ่านร้านนี้ได้เลยนะครับ ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน คราวนี้มาลงรายละเอียดกับตัว Memory of Chaos ผมจะเรียกสั้นๆว่า Chaos นะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีทั้งหมด 10 ชั้น แต่ว่า tier ที่ผมจะจัดเนี่ย ผมจะอิงจากประมาณชั้น 6 ถึงชั้น 10 นะ เพราะว่าชั้น 1 ถึง 5 ผมมองว่าเรายังพอใช้กล้ามนะฮะในการผ่านได้ แต่ว่าพอชั้นหลังๆเนี่ย มันต้องเริ่มมีการจัดทีมแล้วก็เรื่องธาตุอะไรต่างๆ มันจะสำคัญขึ้นมากๆนะครับ ใช้แค่กล้ามผ่านไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัว Chaos นี้ถ้าเราอิงจากเกนชิน พวกศัตรูแล้วก็ buff ที่เราจะเจอ มันจะเปลี่ยนทุก patch แต่ว่าในตอนนี้เกมเพิ่งเปิด ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เป็นพวกศัตรูแล้วก็ buff ชุดนี้ไปอีกสักประมาณ 2-3 patch แล้วจากนั้นก็ค่อยเปลี่ยนทุก patch นะฮะ ซึ่ง Chaos ในรอบนี้ก็จะอวยตัวละครที่เป็นธาตุควอนตัมไฟแล้วก็น้ำแข็ง 3 ธาตุนี้จะอวยหนักมาก แล้วก็ธาตุไฟฟ้าก็อวยระดับหนึ่งนะฮะ นี่เป็น 4 ธาตุที่ค่อนข้างจะเด่นในรอบนี้ แล้วก็ Chaos จะมี buff ในแต่ละรอบ ผมจะเรียกว่าเป็น buff Chaos นะ ก็คือในรอบนี้จะเป็นเมื่อเริ่ม turn เริ่มแต่ละรอบก็คือตัวนาฬิกานะครับ จะสุ่มตัวละครสายล่าสังหารหรือปัญญา 1 ตัวฝ่ายเราให้ได้ turn ทันที แล้วก็ buff damage 1 turn ด้วย ก็จะอวยตัวละครล่าสังหารกับปัญญานะครับ คราวนี้มาจัด tier กันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 4 tier นะ มีเทพ มีเก่ง มีโอเค แล้วก็รออนาคตไม่เหมาะกับ patch นี้ ผมขอเริ่มจากตัว damage แต่ละธาตุก่อน ก็เริ่มจากธาตุลม ต้านเหิง B แล้วก็ตัวของเซมโป C นะฮะ ทำไมให้แบบนี้จริงๆก็คือว่าตัวละครธาตุลม 2 ตัวนี้ถือว่าเก่งนะครับ แต่ว่าตัว monster ที่เราเจอในห้องหลังๆของ Chaos รอบนี้เนี่ย มีแพ้ธาตุลมแค่ห้องเดียว แล้วก็เราสามารถใช้พวกตัวควอนตัมหรือตัวกายภาพตัวจินตภาพแทนได้ เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการต้องปั้นตัวธาตุลมเนี่ยมันเลยน้อยนะ คือพูดง่ายๆว่าธาตุลมในรอบนี้เนี่ยภาษีเรียกได้ว่าแย่ที่สุดนะครับ จริงๆแล้วต้านเหิงก็ได้ buff ตัว Chaos รอบนี้ ความเก่งเนี่ยอยู่ในระดับ A ได้นะฮะ แต่ว่าที่ให้ B ก็เพราะว่ามีห้องให้ใช้น้อยอย่างที่บอกไป แล้วก็เซมโปใช้เบรกมอนหมู่ดี แต่ว่าใช้ buff จากรอบนี้ไม่ได้ รวมถึงตัว combo จริงๆของเขาก็คือกราฟก้ายังไม่มานะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้ tier C ไปก่อน ต่อมาเป็นจินภาพนะครับ มีตัวเดียวนั่นก็คือเวลให้เก่งเลย ก็คือมีมอนแพ้จินภาพค่อนข้างเยอะในห้องหลังๆ แล้วก็เวลเองก็เป็นตัวที่ damage ถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็มีเรื่อง slow รวมถึงไม้ตายที่ถ้าคุณใช้ดีๆเนี่ยสามารถใช้ cancel ท่าศัตรูได้ด้วยนะครับ ก็มีประโยชน์เยอะมาก เพียงแต่ว่าเขาใช้ buff Chaos รอบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าใช้ได้แล้วก็อาจจะขึ้น tier S ไปเลยนะฮะ ต่อมาเป็นกายภาพนะครับ ก็ คาร่าผมให้ A สู้ชางก็ A เหมือนกัน แล้วก็ตัวหลักกายภาพเป็น B ตัวกายภาพในรอบนี้ภาษีถือว่ากลางๆนะครับ มีมอนแพ้ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าชั้น 10 ที่ยากที่สุดเนี่ยมอนมันแพ้กายภาพ ก็เลยเอาไปใช้ในห้องนั้นได้ ซึ่งตัวคาร่าก็จะเด่นมอนหมู่ แต่ว่าใช้กับมอนเดี่ยวก็ได้ แล้วข้อดีก็คือว่าน้องเน้นการเคาน์เตอร์ ซึ่งใช้เบรกได้ค่อนข้างดี รวมถึงว่าช่วงห้องหลังๆเนี่ยศัตรูมันจะได้ turn เร็วนะฮะ น้องก็จะได้เคาน์เตอร์บ่อย แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้แต้ม skill เยอะ ถ้าโดนตีบ่อยๆ พลังงานน้องก็ฟื้นกลับมาได้ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากสำหรับสู้ชางเก่งมากในรอบนี้นะ เพราะว่าน้องเก่งเรื่องการเบรก ซึ่งสำคัญมากๆ กับ Chaos รอบนี้จะมีมอนหลายตัวที่เน้นการชาร์จ แล้วพอโดนเบรกแล้วเราจะสู้ง่ายขึ้นนะครับ น้องก็เก่งเรื่องการเบรก damage เป้าเดี่ยวก็ค่อนข้างแรง แล้วก็ถ้าคุณมีดาวหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ว่าหายากอะไรขนาดนั้น เวลาที่ศัตรูโดนเบรกอยู่ การใช้ skill ของน้องจะไม่ใช้แต้ม skill นะฮะ คือใช้ skill ฟรี ซึ่งมันดีมากๆในการ control แต้ม skill นะครับ น้องก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆ ถ้าเจอมอนที่แพ้กายภาพนะ ส่วนตัวหลักก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ ก็ใช้ได้ทั้งมอนเดี่ยวมอนหมู่นะครับ แต่ว่า เรื่อง damage หรือว่าจุดเด่นอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เท่าตัวด้านบน ต่อมาเป็นไฟฟ้านะครับ จิงหยวนผมให้ A เซอร์วาน B แล้วก็อาร์แลน B ก็ไฟฟ้ารอบนี้ถือว่าเป็นท่าที่ภาษีค่อนข้างดีมากๆนะฮะ มีมอนแพ้เยอะ แล้วจิงหยวนก็เป็นตัวละครที่ใช้เคลียร์ได้ทั้งมอนเดี่ยวมอนหมู่นะครับ แต่ว่า Chaos ในรอบนี้ถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ย จะเน้นมอนเดี่ยวเป็นหลัก จะมีห้องที่เจอคล้ายๆเหมือนเป็นบอส2ตัว แต่เวลาเราสู้จริงๆเนี่ย เราจะเน้นฆ่าอีกตัวหนึ่งก่อน เพื่อให้มันสู้ได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ค่อยเก็บอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ Chaos ในรอบนี้จะเน้นที่ damage เดี่ยว ซึ่งจิงหยวนเองก็ทำหน้าที่ตรงนี้พอใช้ได้นะครับ แล้วเขาก็ได้ buff จาก Chaos ด้วย ส่วนเซอร์วานก็พูดตรงๆว่า damage หมู่เขาแรง แต่ว่า damage เดี่ยวเขาเบากว่าจิงหยวนมากๆ แล้วเขาก็เป็นตัวที่ถึงจะใช้ buff Chaos ได้ แต่ใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ damage ของเขามันเป็น damage แบบที่มาเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบว่า ได้ turn เยอะแล้วจะแบกได้เหมือนจิงหยวนนะฮะ ส่วนอาแลนจริงๆแล้วก็ไม่ได้แย่นะ ข้อดีก็คือว่าเวลากด skill เขาจะไม่เสียแต้ม skill แต่เสียเลือดแทน ซึ่งเอาจริงๆแต้ม skill ที่เราไม่เสียเนี่ย เราจะให้ตัว heal กลับมา หรือให้ตัวโล่ใส่โล่ หรือให้ตัว damage ตัวอื่นใช้ มันก็ได้นะครับ มันก็มีความยืดหยุ่นในเรื่องของแต้ม skill ซึ่งดีมาก เพียงแต่ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยมอนมันตีแรงนะ ขนาดตัว damage ทั่วไปที่ไม่ลดเลือดตัวเองเนี่ยยืนยังลำบากเลย เพราะฉะนั้นอาแลนก็จะใช้ยาก แล้วก็เขาใช้ buff จาก Chaos รอบนี้ไม่ได้ด้วย ก็เลยใช้แบกทีมไม่ไหว ต่อที่ธาตุไฟนะ ซึ่งเป็นหนึ่งในธาตุที่มีภาษีดีที่สุดในเรื่องของธาตุ แต่ว่าผมให้ตัวละครแค่ tier B เท่านั้น ทำไม เริ่มจากฮิเมโกะก่อนก็คือเขาเน้น damage หมู่ แล้ว damage มอนเดี่ยวพูดตรงๆว่าเขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วต่อให้เขาใช้ buff Chaos เพื่อเร่ง turn ได้ damage ที่เขาทำได้ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับตัวด้านบนนะครับ ก็เลยให้ tier นี้ไป ส่วนน้องฮุกจริงๆ damage เป้าเดี่ยวน้องแรงนะ แต่ว่าน้องดันเป็นสายทำลายล้างทำให้ใช้ buff จาก Chaos ไม่ได้ น้องก็เลยได้ tier B ไปนะครับ ถ้าน้องเป็นล่าสังหารผมจะให้น้องขึ้น A เลย ต่อที่ธาตุน้ำแข็งนะครับ ธาตุนี้ก็ภาษีดีมาก ก็หยานชิงเป็น S เปล่าเป็น A แล้วก็ กุลูกุลูเป็น C นะครับ เริ่มจากหยานชิงก่อน หยานชิงก็แรงนะฮะ damage เรียกว่าแรงมาก จริงๆแล้วถ้าไม่นับเรื่อง turn แถมของเซเล่ damage หยานชิงก็สู้เซเล่ได้นะครับ แล้วหยานชิงก็มีเรื่องตัว damage เสริมที่มีโอกาสแช่ศัตรูได้ด้วย ซึ่งถ้ามันติดขึ้นมา คุณจะเล่นสบายขึ้นเยอะมากๆ แล้วน้องก็ใช้ buff Chaos คุมด้วย ก็แบกได้สบายเลย แล้วมาที่เปล่า เปล่าจุดเด่นก็คือเรื่องการล้าง buff ศัตรู ซึ่งศัตรูห้องหลังๆ พวกหุ่นยนต์เลื่อยที่มันมีบ้าระห่ำหรือว่าพวกโกเลมไฟที่มันมีการ buff damage ตัวเอง 30% ทุก turn นะฮะ เปล่าสามารถเคาน์เตอร์มอนพวกนี้ได้ แถมมอนที่ว่าเนี่ยก็แพ้น้ำแข็งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเปล่าคือดีมากๆในชั้น 9 ชั้น 10 แล้วนอกจากการล้าง buff damage ของตัวเขาก็ไม่ได้จัดว่าแย่ รวมถึงไม้ตายลดพลังป้องกันก็เพิ่ม damage ทั้งทีมได้ เล่นเป็นตัวกึ่ง sup กึ่ง damage ได้นะครับ น้องเก่งมากๆ แล้วกุลูกุลูที่อยู่ tier C ก็มี 3 เหตุผลหลักๆ หนึ่งก็คือว่าน้องเป็นตัวละครสายปัญญาที่ใช้ buff ได้ แต่ประเด็นก็คือน้องใช้ buff ไม่คุ้มเลยนะครับ เป็นเหมือนตัว damage เสริมมากกว่า ไม่ใช่ตัวแบกทีมได้ ซึ่งพอน้องเป็นสายปัญญาเนี่ย มันมีโอกาสที่น้องจะไปแย่ง buff ของตัว damage ที่เราต้องการ เช่นถ้าเราเอาน้องไปเล่นคู่กับหยานชิงเนี่ย น้องอาจจะไปแย่งการเร่ง turn ของหยานชิงได้ ซึ่งมันไม่โอเคนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือน้องจะเก่งกับพวกมอนหมู่กับพวกมอนที่เรียกลูกน้องได้ ซึ่งมันมีไม่เยอะในห้องหลังๆ 3 ก็คือน้องโดน nerf จาก beta ไปเยอะนะ ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นดาวหนึ่งน้องที่ตอน beta การโจมตีธรรมดาของน้องจะลดเกจเบรกของศัตรูได้ 2 ครั้ง แต่ในตอนนี้มันลดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ น้องก็เลยอยู่ tier C รออนาคตไปก่อนนะ แล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายนั่นก็คือคอนตัม ซึ่งรอบนี้ก็อวยเซเล่หนักมาก มีมอนแพ้คอนตัมเยอะมากๆนะครับ แล้วเซเล่เนี่ยตัวเขาก็เก่งมากอยู่แล้ว damage แรง มีเรื่อง turn แถม มีเรื่องทะลุต้านทานธาตุ คือประมาณว่ามอนไม่แพ้คอนตัมเซเล่ยังทำ damage ได้ค่อนข้างดี แถม buff Chaos รอบนี้ก็เหมาะกับตัวเซเล่มากๆ เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นสุดยอดตัว damage ในตอนนี้ ส่วนชิงเขวเป็นสายปัญญาใช้ buff รอบนี้ได้ แต่ประเด็นคือน้องอาจจะใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ประเด็นก็คือว่ามัน control ยากว่าใน turn ที่เราได้ buff บางทีตัวหมากในมือของคุณอาจจะมีแค่อันเดียว จะกด skill จั่วเพิ่มมันก็ไม่คุ้มนะ น้องก็เลยใช้ buff ได้ค่อนข้างยาก แล้ว damage เป้าเดี่ยวน้องก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าสูงมาก น้องก็เลยได้แค่โอเค ต่อที่ตัวสาย buff นะครับ ก็โบเนีย S ติงหยุน A แล้วก็แอสตา A สำหรับโบเนียก็แน่นอนว่าเทพก็คือทั้งเรื่องการเร่ง turn การ buff อะไรต่างๆ การสร้างแต้ม skill ที่เยอะ แล้วก็มีเรื่องการล้าง buff ซึ่งตัวของบอสในชั้น 10 มันจะมีแช่แข็งนะฮะ โบเนียก็ช่วยล้างตัวแช่แข็งได้เร่ง turn อะไรได้นะครับ คือถ้าคุณเล่นดีๆนะครับโบเนียจะเป็นตัวละครที่ทำประโยชน์ได้เยอะมากๆ แต่ต่อให้คุณเล่นมั่วๆ ตัวมันก็ยังเก่งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ tier S ไป ส่วนติงหยุนก็เป็นตัวที่เล่นง่ายนะ ก็มี buff โจมตี buff damage ฟื้นพลังงานไม่ตาย ตัวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แล้วประโยชน์ที่ทำให้ทีมได้ก็เยอะมากๆนะครับ รวมถึงมอนแพ้ไฟฟ้าก็เยอะ เจ๊ก็ช่วยเบรกได้ด้วย ส่วนแอตตานะครับ มีไม้ตาย buff ความเร็ว ซึ่งมันสำคัญมากๆในห้องหลังๆ เพราะว่ามอนมันเร็วเหลือเกินนะ แล้วก็การเบรกเพื่อ cancel ท่าศัตรูมันสำคัญมากๆ ตัว buff speed มันก็ช่วยตรงนั้น รวมถึงเราเจอมอนแพ้ไฟเยอะ แล้วแอตตาก็ช่วยเบรกได้ดี เพราะฉะนั้นเขาก็จัดว่าดีไม่แพ้ตัว buff ตัวอื่นเลยใน Chaos รอบนี้ มาที่ตัว heal นะ ผมให้ S ทั้งคู่เลยนะครับ เรามีแค่ 2 ตัวแล้วก็มอนมันตีแรง พูดตรงๆมอนมันตีแรงมาก คือถ้าในอนาคตเราอัพตัวละครขึ้น 80 Relic full full เนี่ย ความสำคัญของตัว heal ที่เน้นการ heal อย่างเดียวอาจจะลดลงก็ได้ แต่ว่าในณตอนนี้ที่เรายังเลเวล 60-70 เนี่ย ตัว heal ยังไงก็ต้องมีนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวก็ดีนะ ไปลู่ก็ heal แรงกว่า มีชุบชีวิต นาตาชาก็มีเรื่องการล้าง debuff แล้วก็ skill ที่ใช้งานง่ายกว่า ไม่เหมือนของไปลู่ที่ต้องมาลุ้นว่ามันจะเด้งไปหาใครนะครับ ก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าก็เป็นตัวสำคัญใน patch นี้ทั้งคู่ ยังไงก็ต้องปั้นถ้าคุณมีนะฮะ มาถึงตำแหน่งสุดท้ายก็คือตัวโล่นะครับ ซึ่งสำคัญมากในช่วงท้ายเกมนะ เพราะว่ามอนมันตีแรง ประมาณว่าตัวบางๆเนี่ยโดนมอนตีแค่ประมาณ 3 ครั้งก็ตายได้ ซึ่งตัวแท้งจะโดน damage น้อยกว่าตัว damage ประมาณครึ่งหนึ่งเหลือจากแค่1ใน3เท่านั้น ก็ช่วยลดภาระของตัว heal ได้นะครับสำคัญมาก คราวนี้ตัวของเก็บผาดให้เทพเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่สามารถใช้ไม้ตายใส่โล่ให้ทั้งทีมได้ ซึ่งโล่เขาหนามากๆนะฮะ ตัว heal ประมาณ1,100เนี่ย โล่เก็บผาดอาจจะปาไปประมาณพันปลายๆ 2,000 นะครับ มันช่วยกัน damage ได้ดีมากๆ แล้วเขาก็มี passive ล่อเป้าในตัวอยู่แล้ว รวมถึงเป็นธาตุน้ำแข็งช่วยเบรกได้ และ skill ก็มีโอกาสแช่ศัตรูได้นะ ก็เป็นตัวแท้งที่ครบเครื่องประโยชน์เยอะมากๆนะครับสำหรับเก็บผาด ส่วนตัวหลักไฟก็มีประโยชน์หลายอย่าง อย่างเช่นตัวโล่ที่ใส่ให้ทุกคนเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ได้หนา turn หนึ่งประมาณ 200 แต่มันช่วยลด damage ที่ได้รับจากพวกสถานะผิดปกติ เลือดไหลไฟไหม้แช่แข็งช็อตไฟฟ้าอะไรต่างๆได้ แล้วก็เวลาเราเจอพวกท่าไม้ตายของบอส ตัว skill ของเขาที่ลด damage ให้ทั้งทีม ก็ช่วยทำให้ตัว damage ที่จากโดนแล้วตายกลายเป็นรอดได้นะ รวมถึงเขายังเป็นตัวละครที่ช่วยเบรกได้ดีมาก ซึ่งมอนในรอบนี้ก็มีแพ้ไฟเยอะ เขาก็มีประโยชน์ในเรื่องการเบรกด้วยนะครับ แล้วก็มาถือว่าดีสำหรับคนที่ไม่มีเก็บผ่านแล้วนะ น้องก็ช่วยเบรกได้ แช่ศัตรูได้ โล่ของน้องก็หนา เพียงแต่ว่ามันกันได้แค่ตัวเดียว ถ้าเจอท่าโจมตีหมู่ หรือว่าถ้ามอนมันอยากจะตีตัวที่ไม่มีโล่ เราก็ต้องทำใจนะครับ โอเค แล้วนี่ก็คือ tier ของตัวละครทั้งหมดใน patch 1.0 นะ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้ผมอิงจากแค่ Chaos เท่านั้นนะครับ ไม่ได้อิงจากความเก่งภาพรวมตัวละครเป็นหลัก ซึ่งใน patch หน้าๆถ้าเกิด Chaos มันมีการเปลี่ยน เช่น มอนมันไม่แพ้ควอนตัมเลย แล้วมันก็ไม่ได้ buff ตัวล่าสังหาร ตัวของเซเล่ก็อาจจะ tier ตกลงมา แล้วถ้ามันเน้นจินตภาพ เน้นลบล้าง ของเวลก็อาจจะขึ้นก็ได้นะ tier มันจะเปลี่ยนตาม Chaos ในแต่ละรอบนะครับ ก็ย้ำตรงนี้นะ เอาล่ะสำหรับวิดีโอนี้ผมก็มีเนื้อหาแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการช่วยตัดสินใจว่าจะปั้นตัวอะไรก่อนสำหรับคนที่อยากจะลงตัว Memory of Chaos เพื่อฟาร์มเพชรอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ